เป็นบุคคลที่ทรงไว้วางพระราชหฤทัยเป็นพิเศษให้ดูแลงานส่วนของพระองค์
สวัสดีทุกคนนะครับสวน สัตว์ ควายนะครับหมาคูณควายนะครับ ตอนนี้ครับเออตั้งชื่อผมไม่ได้แบบนี้หรอก
พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ผมชื่อว่า บัฟฟาโลบัฟฟาโลนำมาแปลว่าควายแล้ว
ชีวิตของในหลวงสมรสกับนายอวยชัยยิ่งเจริญ
นี่นะครับ ผมอยู่ในโลกนะครับ
ธิดาสี่คน การพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเสด็จไว้ในพระบรมราชูเคราะห์
อัปเดตมาใหม่สามอันนะครับแต่โทรศัพท์ผมอะมันอัปเดตอันนี้ไม่ได้ครับเพราะอะไรก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมเออเกมอะไรวะเกมอะไรวะเกมอะไรวะ
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เกมอะไรวะ เกมอะไรวะ ตอนนี้เรานั้น เป็นนี้โลกอยู่ที่จริงมันมีกี่อันวะหนึ่งสองสามสี่
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายธนกรสุวรรณรัตน์องคมนตรี
ห้าหก เฮ้ยมันมีอยู่หกอันน่ะ
ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและคณะ
แถมดาวดาวอะไรวะ ประเทศไทยเป็นโลกโลกประเทศไทยพ่อมึง
ลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีติดตามโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
อันนี้คือโลกแบบ โลกแบบที่เขาสร้าง โลกแบบสร้างแบบไม่เหมือนอันนี้ อันนี้โคตรเหมือนโลกเหมือน อันนี้โลกเหมือนกับโลกเหมือนอ่ะเอ้ยเยี่ยกุตบาท
ในช่วงเช้าเดินทางไปยังท่าเทียบเรืออำเภอสายบุรี เพื่อติดตามผลสัมฤทธิ์ของโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
มันโลกโหย ทุกคนเห็นกุตบาทแล้วครับกุตบาทมันด้วยเอฟเฟกต์สวยอ่ะ
จังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาส โดยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องประสานงานเพื่อช่วยเหลือราษฎรในการฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำ
โหประก่อนนะ เอฟเฟกต์มันไม่ใช่แบบนี้หรอกเนี่ยทุกคนสังเกตได้ หลุมดำนะครับไม่ใช่ black hole ครับ
จัดทำปะการังเทียมให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลา
ใครดูช่องต่อไปดูก็ ต้องบอก
รวมทั้งการฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่ง
ต่อไปดูด้วยครับอันนี้คือหลุม
หยิบที่
โดย
ดำครับ
กันหูพ่ออันนี้
วางวัสดุต่างๆได้แก่แผ่นคอนกรีต
หลุมดำ black hole
บ้านหัวนอนเราหยิบมานี่
ท่อคอนกรีต
หลุมดำ black hole ครับจากกับพ่อเขากับ
ตู้รถไฟที่ไม่ได้ใช้งาน และรถเก็บถุงฝอยระเบิด
เดี๋ยวที่หยิบให้
ไปหยิบของ
ขยะ
พ่อนะ
ใช้เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำ
นะครับ
มีพื้นที่ดำเนินการคือชายฝั่งทะเลเปิดแหล่งน้ำภายในตามแนวชายฝั่งและป่าชายเลน
ตอนนี้ผมกับให้พ่อหยิบเองกว่าครับ แล้วตอนนี้ผมนั้นถ่ายคลิปอยู่ครับ
เขตจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาส
อ้าว
มีพื้นที่เป้าหมายและได้รับผลประโยชน์จังหวัดปัตตานี
ตอนนี้ครับ เรามาอยู่ตรงจันทร์เอาดวงจันทร์นะเอาดวง
หกอำเภอสิบแปดตำบล ห้าสิบ หมู่บ้าน และจังหวัดนราธิวาสสองอำเภอหกตำบลห้าสิบสองหมู่บ้าน
เอาดวงจันทร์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  ดวงจันทร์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 
ปัจจุบันพบว่าสัตว์น้ำมีปริมาณเพิ่มขึ้นและ
อย่าดัง
ดวงดวงจันทร์ไป
เพิ่มระบบห่วงโซ่อาหาร
นี่โหโห
ส่งผลต่อการเพิ่มพื้นที่ทำการประมงของชาวบ้าน
ตายไปแล้ว
ทำให้มีรายได้ที่มั่นคงดีขึ้น
หืม ดวงจันทร์เองแล้วเว้ย ทำไมตายง่ายจัง
พร้อมกันนี้องคมนตรีและคณะได้มอบพันธุ์ปลาและกุ้งสองแสนตั้วและมอบช้างให้แก่ผู้แทนราษฎรเพื่อนำไปฟื้นฟูแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นอีกด้วย
โอ ดวงดวงจันทร์ดวงจันทร์ ดวงจันทร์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 ดวง ดวงจันทร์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 
ในตอนบ่ายได้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบกับชุดปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่ศูนย์สองหนึ่ง
ดวงจันทร์บัคฟาโลแล้วพี่โคตรเหมือนบัคฟาโลเปิดตรงไหนวะ อืม
ประกอบด้วยหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่
อื
สี่ศูนย์สองหนึ่ง
มอะไรเงี้ยอืม
เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรสายบุรี
อื
และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคน
มโอ้โห จะทำให้เหมือนเบนดี้แอนด์เมซี่นะ ซึ่งยังไม่ตายไม่มีวันตาย
ในการดูแลและรักษาความสงบสุขให้กับพี่น้องประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ร้องไงวะ สกาซาโมโทดิโอเท
ซึ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
มันยังไม่มีทางไอ้เหี้ยร้องผิดแล้วสัตว์
ในความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อพสกนิกรเสมอมา
อันนี้คือ อันนี้คือหัวโคตรคล้ายๆกับหมวกกันน็อกเบนดี้อ่ะเออ
จากนั้นได้ไปถวายเครื่องไทยธรรมพระราชทานแด่พระสงฆ์วัดปิยารามตำบลปิยะบุปผาราม
ก็คล้ายๆแหละโห มีใครอยากกินแบบนี้ไหมไม่มี ทำ ปลาหมึกยักษ์แบบบื้อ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  บื้อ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  เพิ่มมาหมดอะ อ่ะปลาหมึกสามปลาหมึกสามแฝดอะสี่แฝดอะ หกห้าหก โหมันหนักไม่มีเสียงครับอักมักรบกวนได้ถ้ามีเสียง นี่ นี่ครับมันนี่เลย มันก็ อ่ะ อ่ะมันยังมันนี่อันนี้อันนี้นะ ทำไมมันไม่ตายว่าปลาหมึกยักษ์ ทำไมตายเนี่ยว่าปลาหมึกยักษ์ทำไมมันไม่ตายอ่ะ นี่มันโดนพลังของแสงเข้าไปแล้วเว้ย เอาเอามันตายเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันทำได้ไงวะ ไอ้กะทิกวาไหนวะอ้าวพระอาทิตย์นะ พระอาทิตย์ แท็กซี่อ่ะ โอ้ยโลกแค่นี้เหรอสีม่วง สีสีน้ำเงินออกม่วงสีดำ อันนี้อะไรวะเนี่ย กาแล็กซี่เหรอ กาแล็กซี่กาแล็กซี่กาแล็กซี่ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับคลิปนี้อยากมาแค่แป๊บเดียวครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกัน มาแค่แป๊บเดียวจริงๆนะ